ขอกมาแล้วเรือเสือดำที่แหลมสอบมูนอยู่มาอีกอยู่มาไม่ครบอยู่มาไม่ครบรออยู่ดิข้าเรือเสือดำยี่สิบเมษายนสองห้าหกแปดเกาะโก นั่งเรือไปเกาะโูนวันที่ยี่สิบยี่สิบเมษายนสองห้าหนั่งเรือไปเกาะหูดบางอยู่ไหนกันเลย

เหลืออีก6นาทีเขารอพวกเราแหละอะไรอ,อ,อะไรอ,อืม ห้าเรือแหลมสองว<น>ันทีน่ยี่สิบเดือ้ามาเก็บมาาเก็บมาเก็ก็บมาเก็บมาเาเก็บเก็บมาเกเก็บมาเาเก็บมาเม ลดเลยร้อยี่สิบซื้อไปกรุงเทพอมัรนะนั้นนะ่ะก็มีทั้งไปและกลับเนี่ยถึงแล้วแหลมสอกข้าเรือเลยละ่ะสิบสี่ถึงเก้ากระสองกรสองกระเป๋ามาสองแถวคนขับนะครับครับเชิญครับมา,มาด้วยกันกระเป๋าออกระเป๋ากระเป๋ามาอีกคันนึง ท่าเรือเสือดำวันที่ยี่สิบไม่ได้ใช่ครับนิงไม่ได้มันกล้องเคลื่อนไหวด้วยตรงสองห้าหกแปดรถตู้เสาเอาน้ำลงมาใบเดียวใช่ไหมลงเรือบ่ายสองยี่สิบเสาอานั้นลงรถใบเดียวนั่งรถไฟลงเรือตรงนี้เลยท่าเรือเสือดำนี่ยี่สิบ เมษายนสองห้าหกแปดปุกปีบายปุกรถไปเปล่าขึ้นรถพ่วงแล้ว <c oughs> แล้วเราย้อนไปครั้งที่แล้วไปไงไปเรือเรือาตะมารานเรือใหญ่ไม่แล้วรถประจอดนี้ป่ะ มันมีมันมีหลายบริษัทอะไนไปจอดบริษัทแลต่บริษัทโอ้มันติดต่อที่นี่เหรอขับมาแล้วมันติดต่อที่นี่เหรอไม่อะซื้อซื้อจา่กรุงเทพ๋อกาลังขึ้นรถพ่วงจากท่าเสือดำไปข้างเรือที่แหลมศอก เวลาสิบสองเฮ้ยสิบสี่สองศูนย์สิบเอ็ดคนครบแล้วครบแล้วสิบเอ็ดคนเดกจริงเหมือนยาคนนั้นฮะเด็กจงไว้เหมือนยาคนนั้นคนข้างๆก็ไม่บอกเลยจ้ะครูไงครูบทิ๊คนข้างๆไม่บอกว่าเขาจะไม่ขึ้นมารถออกไปเขาต้องนั่งมอสค์นั่งมอสค์ตามไกป่ะก็ไม่ไก่